สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Bid Wars นะครับผมเป็นเกมที่ ประมูลตู้สินค้านะครับผม ก็ ตัวเกมก็เราต้องเนื้อหาเกมก็ประมาณว่า เราต้องประมูลสินค้าให้ชนะนะครับผมแล้วก็จะชนะนั้น ต้องดูด้วยว่า ค่าชนะเงินที่เราชนะมามันคุ้มไหมหรือว่ายังไง เป็นที่หนึ่งในการประมูลของวันนั้นด้วยนะครับผม ก็ถ้ายังไงก็เดี๋ยวลองไปรับชมกันสักนิดนึงนะครับผมก่อนอื่นเข้าไปที่ My Shop ของเราก่อนนะครับก็เล่นไปเรื่อยๆมันจะปลดล็อกนี่ผมก็เล่นได้มา ระยะหนึ่งแล้วนะครับเห็นว่ามันสนุกดีก็เลยลองมาทำคลิปให้ดูแล้วกัน ก็เดี๋ยวจะเข้าที่ My Shop My Shop นี่คือร้านที่เราตั้งขายของไว้นะครับ นี่ครับเราขายไว้ที่ราคา 298 บาท มีคนมาซื้อที่ 343 บาทเราก็ขายไปเลยครับ อันนี้เราก็ตั้งไว้ที่ 235คนซื้อ200โอเคขายไปเลยครับ อันนี้ก็เช่นกันนะครับผม กำไรนิดๆหน่อยๆฮะเราขายไปเลยครับแล้วก็ดูของที่อยู่ในสต็อกเรา ของตรงนี้ก็เราจะได้มาจากการที่เราไปประมูลชนะมา แล้วมันก็จะมีให้เราเลือกนะครับผมว่าเราจะเก็บชิ้นไหนมาไว้ขาย ในร้านของเรา นะครับผมอาจจะพูดงงๆนิดนึงนะฮะก็ หลายคนที่เคยดูการประมูล สินค้าตาม YouTube ตามอะไรก็จะเข้าใจนะครับผม แรงบันดาลใจที่ผมเลือกมาเล่นก็เพราะว่าผมไปดู YouTube มาแล้วมันเอ้ย สนุกว่ะก็เลยตัดสินใจลองโหลดมาเล่นดูนะครับผมก็ สนุกจริงๆพอเริ่มเข้าใจเริ่มอะไรก็สนุกดีนะครับแต่เรามาลองอันนี้ก่อนดีกว่านะครับผมเป็น ประมูลแบบจะไปมีจำนวนจำกัดนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปดูวิดีโอสักครู่หนึ่งนะครับผมเดี๋ยวกลับมาเจอกันในตู้คอนเทนเนอร์เลยฮะ โอเคครับผมเรามาอยู่กันที่หน้าตู้สินค้านะครับผมมีทั้งหมด3ตู้นะฮะนี่คือคู่แข่งของเรามีแจ็คมี ลอฟเลนอ่านถูกป่าวะแล้วก็อันนานะครับผมไปเริ่มประมูลกันเลย ตู้แรกนะครับผมเรามีเงินมา 7,400 บาทนะครับมุมขวาบนเช็คราคาสินค้าได้นะครับโดยติ๊กไปที่ตัวสินค้านะครับผม ดูว่าสินค้ากับเงินที่เราประมูลนั้นจะ เท่าไหร่นะครับผม โอ้พันกว่าเลยนะครับผม เราจะสู้สินค้าตู้นี้ที่สักประมาณสักไม่เกิน 3,000 นะฮะเพราะถ้าเกินไปน่าจะไม่คุ้มนะครับผม เราจะสู้ได้ที่ 3,000 บาทมันมีของให้ใช้ด้านล่างด้วยนะครับเห็นไหมครับตรงกลางแต่ว่าผมใช้ไปหมดแล้วนะฮะ โอเคครับตอนนี้สินค้าอยู่ที่แบบ 2,600 บาทเป็น 2,800 แล้วนะฮะ เรา เพิ่มราคาไปที่ 3,000 นะครับผมดูว่ามีใครจะประมูลต่อไหม โอเคครับสินค้าตัวนี้เป็นของเราเดี๋ยวกลับมาเปิดกันครับ มาดูตู้ที่2กันเลย ให้ท่านรีบเช็คราคาเร็วๆนะครับผมเพื่อความ ได้เปรียบนะครับตู้400 400 เห็นไหมครับถ้าเราได้เปรียบตู้นี้มีราคาเป็นพันเลยนะฮะ ตู้นี้เราให้ 5,000 นะครับผมน่าจะสู้ไหวอยู่ ตอนนี้อยู่ที่ 3,400 แล้วนะครับผม โอ้ 3,000 3,600 แล้วฮะ เราว่าไปที่ 3,800 เลยครับ มีใครจะให้ 4,000 ไหมฮะ 4,000 ไปแล้วนะครับ เราไปที่ 4,400 เลยฮะ มีใครจะให้ 4,800 ไหมครับผม
Do I hear?
เราสู้ที่ 5,000 ฮะ โอเคครับ อ๋อ ตังค์เราไม่พอนะครับผม เพราะฉะนั้นเราต้องจบแค่ที่ 4,800 นะครับผม ไม่มีใครสู้ต่อ
It's yours.
ก็ถ้าได้กำไรเขาก็ได้กำไรไปนะครับผม ตอนนี้เรามีเหลือแค่ 4,400 บาทนะฮะ มาดูกันว่าตู้ที่ 3 นี้จะเท่าไหร่ อันนี้ 61 อันนี้ 500 400 900 700 พัน โอ้ พันกว่าเหมือนกันนะครับผม
Do I hear? Do I hear?
ตู้นี้ 3,000 สู้ได้ครับ ดูจากสินค้านะครับผม ในม่านข้างหลังนี่เราไม่รู้ว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นเราจะสู้ที่ 3,000 ไม่เกิน 3,200 นะครับผม
Going once.
โอเคครับ เราว่าไปที่ 2,200 แล้วนะครับ ตอนนี้ 2,200 ตอนนี้เป็น 2,400 แล้วนะครับผม มีใครประมูลไหมครับ 2,400 ไม่มีนะครับ เราประมูลไปเลยครับ 2,600 ครับ ว่าไงครับ อ้วนหัวโล้นจะสู้ โอ้ย อ้วนสู้ครับ เราว่าไป 3,000 เลยครับ 3,000 แล้วนะครับผม ตอนนี้ 3,000 มีใครจะสู้ที่ 3,000 ไหมครับ โอ้ 3,000 ไม่มีใครสู้นะครับผม โอเค เราได้ที่ 3,000 บาทนะครับ ตอนนี้เราก็มาเช็คกันว่าสินค้าในตู้นี้ถึง 3,000 ไหม มาดูว่าเราจะได้กำไรหรือขาดทุนนะครับผม ไปที่แรกเราได้มา 91 บาทแล้ว โอ้ย อันนี้ 500 นะครับ ตอนนี้เรามี 600 แล้วนะครับ นี่อีก 300 เป็น 900 900 แล้วนะครับ ตอนนี้ โอเค ตอนนี้ 1,400 ครับ เอาครับ ตอนนี้เรามาลุ้นของที่อยู่ในตู้นะครับผมว่ามันจะราคาถึงไหม โอเคครับ ตอนนี้ 1,800 ไปแล้วนะครับ 2,000 ตอนนี้เราต้องลุ้นของในตู้ให้เกิน 600 นะครับผม ไม่งั้นเราจะขาดทุนทันที โอเคครับ เราขาดทุนนะ เห็นไหมครับ เราขาดทุนไป 300 กว่าบาทเลยนะครับผม นี่เรามาดูตู้ที่ 1 นะครับผม ที่เราชนะมา 3,000 เหมือนกัน มาดูว่าตัวนี้เราจะขาดทุนอีกไหม ตัวนี้ 700 แล้วนะครับผม โอ้ ยังไม่เห็นกำไรเลยนะฮะ โอ้ มีซ่อนอยู่นะครับผม ตอนนี้เราต้องการอีก 700 นะครับ โอ้โห ใส่จะขาดทุนอีกแล้วฮะ เรียบร้อยครับ ขาดทุน 2 ตู้เลยครับผม เปิดหัวมาไม่ดีเลยฮะ ขาดทุนไป 2 ตู้ 200 กว่าบาท 300 เลยนะครับ โอเคครับ ไม่เป็นไรครับผม ช่างมันนะฮะ เพราะว่ามันประมูลจำกัดเวลามันก็ได้ยากหน่อย โอ้ เราขาดทุน 700 เลยนะครับผม
Lucky spin. Better luck
โอ้ ขาดทุนไป 700 เลยนะฮะคุณผู้ชม นี่ครับ เราสามารถเลือกของกลับไปขายที่ร้านเราได้ ได้ทั้งหมด 3 ชิ้นนะครับ เราก็เลือกไปเลยที่แพงๆ แล้วที่เหลือเราก็เดินขายไปครับ ขออภัยโฆษณาด้วยนะครับผมเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ก็ตอนนี้เราก็จะไปประมูลด่านที่ผมเล่นแล้วแล้วกันนะครับผมเป็นด่านที่6แล้วกันเนาะ ก็ ไปเลยครับ โอเคครับเราไปกันเลยไม่เปิดเป็นการรอช้านะครับผม ก่อนอื่นเช็คของเลยครับ ตู้นี้นะครับผมให้ 1,000 นะครับน่าจะไหว เมื่อกี้เราขาดทุนไปเยอะเลยนะครับผม โอ้800แล้วฮะ โอเคครับเราสู้ไปที่950นะครับผม โอ้มีคนให้ 1,000 นะครับเราไปที่ 1,100 เลยฮะถ้าเกิน 1,100 1,200 นี่เราไม่สู้แล้วนะครับ โอเคครับเราได้มาที่ 1,100 นะครับผม ด่านนี้มี4ตู้สินค้าด้วยนะครับ ตอนนี้เหลือ 4,100 บาท รีบเช็คครับ ล่มนี่ราคา1บาทนะครับเล่นบ่อยๆแล้วจำราคาสินค้าได้นี่จะดีมากเลยนะครับผม ตอนนี้เราไม่รู้ว่าหลังที่นอนอันนี้มันมีอะไรอยู่นะครับแล้วก็ในกล่องนี้มันมีอะไรนะครับผม โอเคครับไปต่อเลยครับเมื่อกี้หัวโล้นได้ไปนะครับ300นะครับผม ตัวนี้เราให้ไปที่600นะฮะ ตัวนี้600สู้ได้ครับจัดไปเลยฮะ ตัวนี้ของแพงครับ มีใครว่าไหมฮะถ้าไม่มีเราไปเลยครับผมเราไปที่425แล้วนะครับมีใครว่ามากกว่านี้โอ้ไป5เราว่าไปที่500เลยครับ ตอนนี้อยู่ที่475มีใครว่า500ไหม โอเคครับตู้นี้ได้กำไรแน่นอนครับผมมั่นใจฮะ เรามาดูตู้สุดท้ายกันดีกว่าครับ โอ้โหตู้นี้ถุงก๊อฟ ตรงสั่งสองอย่างนี้300 400 500ตู้นี้ไม่เกิน800นะครับ จากการคำนวณคร่าวๆนะครับผม ถ้าเกิน 800-900 ไปนี่จะดูแพงเลยนะฮะ แต่ก็ไม่แน่ครับเพราะว่าของในลังนี่เราไม่รู้ว่ามีอะไรมั่ง เราจัดไปเลยครับที่850นะครับผม โอ้900ครับ โอเคเราสู้ไปที่950นะครับผมถ้ามากกว่านี้เราจะไม่สู้แล้วนะฮะ โอเคครับเราไม่สู้ครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนท้ายนะครับว่าไอ้ผู้ชายคนนี้มันจะได้กำไรหรือว่าขาดทุน ตอนนี้เราได้ตู้นี้มาครับอันนี้มัน200นะครับผมนี่อีก100นี่อีก100ครับผม เห็นไหมครับตอนนี้เราได้กำไรมาแล้วนะครับนี่ครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เป็นกำไรของเราแล้วนะฮะ โอเคครับผม เราได้กำไรมา 139 บาท เรามาดูตู้หนึ่งกันนะครับ ที่เราได้มาในราคา 1,100 บาท ว่าจะคุ้มไหม ก็ภาวนาให้มันคุ้มด้วยแล้วกันเนาะ เพราะว่าของบางอย่างนั้นเราไม่รู้นะครับว่าข้างหลังมันมีอะไรบังอยู่หรือเปล่านะฮะ มาจะซ่อนอะไรดีๆไว้ ตอนนี้เราขาดอยู่ 400 บาท โอ้ 200 นะครับ โอเคครับผมขาดทุนนะฮะ ตัวนี้ขาดทุนไป 95 บาทนะครับผม ถัวๆกับอันเมื่อกี้นะครับ ที่เราได้กำไรมา100กว่าบาท ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ได้ที่2นะครับ โอ้แสดงว่าตู้นั้นมันได้กำไรนะฮะ
Better luck next time, kid.
โอเคครับผม สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ด้วยแล้วกันนะครับผม ท่านใดที่ชอบก็ไปโหลดหาโหลดตาม Play Store ได้นะครับผม อาจจะโฆษณาเยอะนิดนึงเพราะว่ามันเป็นเกมฟรีเนาะ ก็ลองหาโหลดมาเล่นกันดู ลองหามาโดนกันดูนะครับผม ก็ขอบคุณครับ โอเคครับผม ผมแถมให้อีก1ตู้แล้วกันนะ ผมแถมให้อีก1ด่านแล้วกันนะครับผม ไปกันเลยครับ เช็คสินค้าครับผม 200 300 ตอนนี้ราคาสินค้าที่เราเห็นอยู่ที่ประมาณ 400 บาท
Let's get started. Do I hear?
แต่ถ้ามันตั้งราคาประมูลมาที่ 800 บาทเราจะสู้ได้นะครับ
Now? Now?
ไม่เกิน 1,500 นะครับผม
Going once?
เพราะถ้าเกิน 1,500 จะดูแพงทันทีเลยนะฮะ
Now?
โอเคครับ ไปดูกันครับ
Going once? Do I hear?
ตอนนี้ 1,200 แล้วนะครับผม เราสู้ที่ 1,300 ไปเลยฮะ
Going once?
มีใครว่าไหมครับ โอเคครับ
It's yours.
เราได้ที่ 1,300 บาทนะครับผม เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันนะครับ ว่าจะเป็นกำไรหรือขาดทุน ส่วนตู้นี้ เช็คของ อันนี้ 100 ตู้ซักผ้านี่แพงนะครับผม ตอนนี้เราลุ้นแค่ว่าในลังนี้จะมีอะไรแพงๆไหม
Start me off at who'll make it?
ราคาเริ่มต้นที่ 500 นะครับผม
Now? Now?
1,000 พอ ไหวฮะ
Anyone for
ไม่เกิน 1,100 นะครับผม
once?
ตู้นี้ ถ้าเกิน 1,100 นี่ขาดทุนแน่นอนนะฮะ
Now? Anyone for
ตอนนี้เรา 800 แล้วนะครับผม เราอยู่ที่ 800 นะครับผม
Sold!
โอเคครับ ตู้ที่2 เราได้เป็นเจ้าของนะครับผม เรามาดูตู้สุดท้ายกันเลย ตัดไป โอเคครับ เราเช็คราคาสินค้าโดยเร็วเลยนะครับผม อุ้ย มีโซฟาด้านหลัง โอ้ย เช็คไม่ทันนะครับ
Start me off at
โอเคครับราคาเริ่มต้นที่ 200 ตัวนี้ให้ไม่เกิน
now. Who'll make it? Who'll make it?
800 นะครับ
Anyone for? Anyone for?
ถ้าได้เกิน 800 ขึ้นมานี่จะแพงทันทีเลยนะฮะ
Now?
เดี๋ยวเราปล่อยประมูลเข้าไปสักแป๊บนึงนะครับผม เราดูให้มันนิ่งๆอยู่นะ
Now? Once?
ตอนนี้อยู่ที่
Now?
500 นะครับผม
Once? Do I hear?
ไป 550 แล้วครับ
Going once? Anyone for?
600 แล้วครับผม โอเค เราสู้ที่ 650 เลยฮะ มาดูกัน ว่ามีใครจะว่ากว่าเราไหม
Going once?
โอเคครับ
Who'll make it?
มี 700 ฮะ
Once? Do I hear?
เราสู้ไปเลยครับ 800 นะครับ
Once?
Twice.
เป็นยังไงฮะ เป็นของเราไหม โอเคครับ
It's yours.
สรุปแล้วเราได้ทั้งหมด 3 ตู้เลยนะฮะ คุณผู้ชม จัดไปครับ เรามาตอนนี้เรามาลุ้นกันดีกว่าว่ากำไรหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ได้มาแล้ว 400 นะครับ ซึ่งตอนนี้ขาดแค่ 300 ขาด100เดียวครับ โอเคครับ เราได้กำไรมา 188 บาทสำหรับตู้นี้นะครับ เรามาดูตู้นี้กันต่อเลย ตู้นี้เราได้มาที่ราคา 800 บาทนะครับผม เราเช็คของกันเลย โอเคครับ ตอนนี้เราได้มาที่ 300 เราขาด 500 นะฮะ โอเคครับ กำไรแล้วครับผม คุณผู้ชม ตู้นี้กำไรเห็นๆเลยฮะ นี่ครับ กำไรถึงขั้น 200 เลยนะครับผม นี่ครับ กำไร 214 บาทนะครับ เราดูตู้สุดท้ายกันเลยที่เราประมูลได้ โอ้ ตู้นี้ 1,300 เลยนะคุณผู้ชม โอ้ มีเชิงเทียน 200 นะครับ เมื่อกี้ตอนเราเช็คสินค้าเราไม่เห็นเนาะ เพราะมันบังอยู่นะ โอเค 600 แล้ว ตอนนี้ก็เหลือที่สินค้าในลังแล้วกันนะครับผม โอ้ ตอนนี้เราได้มาที่ 1,000 กับอีก 41 บาทแล้วครับ ตอนนี้เราขาดแค่ 300 นะครับ นับเป็นตัวเลขกลมๆ โอเค ตอนนี้เราขาดอยู่ที่ 200 นะครับผม เรียบร้อยครับผม กำไรแล้วฮะ โอเคครับ ตู้นี้กำไรเกือบ 300 กว่าบาทเลยนะครับ โอเคครับ 300 เรามาดูกันว่าวันนี้เราได้กำไรมาเท่าไหร่นะฮะ จากคราวที่แล้วเราขาดทุนไปเนาะ ครั้งนี้เราได้กำไรนะครับผม โอ้ กำไร 700 นะครับผม กำไรมาที่ 700 นะครับ โอ้ ได้หมุนไอ้นี่ด้วยนะฮะ ถ้าได้กำไรเยอะจะได้หมุนนะครับผม โอ้ ได้มา 20 เหรียญนะฮะ โอเคครับ โอเคครับผม ขอบคุณทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมที่รับชม ขอบคุณครับ